และวันนี้ค่ะทางมูลนิธิกระจกเงานะคะได้ร่วมกับกลุ่ม True Corporation ค่ะได้จัดทำแอปพลิเคชัน Thai Missing ค่ะแอปแรกของประเทศในการติดตามหาคนหายนะคะโดยจะเป็นการรวบรวมหลักฐานข้อมูลของคนหายรวมถึงจะมีการแจ้งเบาะแสเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ตามหาทุกทางเนอะ ติดป้ายติดสติ๊กเกอร์ลงพื้นที่ ก็เอาทุกอย่างที่ทำได้ โลกออนไลน์เราก็เอาทุกอย่างทำไม่เป็นก็ต้องเป็น
กว่า ห้า ปีที่ครอบครัวทองชุม ยังคงไม่ทิ้งความพยายามในการตามหาน้องจีจี้ เด็กหญิงจิรพัฒน์ทองชุม ลูกสาวคนกลางของครอบครัวที่หายตัวไปจากปั๊มน้ำมันในพื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คุณแม่มณีเปิดเผยว่าได้ออกไปตามหาตัวบุตรสาวทุกที่ที่มีผู้แจ้งเบาะแสมา ทุกวันนี้ยังไม่ละความพยายาม และมีความหวังจะได้ตัวลูกคืนมาอยู่ด้วยกัน แม้จะนานแค่ไหนก็ตาม ทางครอบครัวไม่เคยท้อที่จะตามหาลูก โดยมีลูกสาวอีกสองคนคอยเป็นกำลังใจสำคัญ และแอบมีความหวังว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่จะช่วยให้มีโอกาสตามหาได้เจอมากขึ้น Thai Missing Application ที่เกิดจากความร่วมมือของมูลนิธิกระจกเงาและกลุ่ม True Corporation จัดทำเครื่องมือตามหาคนหาย โดยการทำงานของแอปพลิเคชันนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลคนหายอย่างสมบูรณ์ที่สุด คือเก็บรวบรวมรายการผู้สูญหาย ทั้งรูปถ่ายและรายละเอียดต่างๆ สามารถค้นหาผู้สูญหาย โดยใช้คำสำคัญ เพศ ช่วงอายุ
คนส่วนใหญ่มีสมาร์ทโฟนกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยมองจุดตรงนี้ว่าด้วยเทคโนโลยีเองสามารถเอามาช่วยสังคมได้อีกมากมายนะครับ ก็เลยเป็นที่มานะครับว่าพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อดีๆเพื่อสังคมนอกเหนือจากเกมหรือว่าอย่างอื่นนะครับ
ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา พบเด็กหายตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สิบแปด ปี โดยในเดือนมกราคมมีเด็กหาย สามสิบห้า ราย แบ่งเป็นเด็กชาย สิบเอ็ด ราย เด็กหญิง ยี่สิบสี่ ราย เดือนกุมภาพันธ์เด็กหาย หกสิบห้า ราย เป็นเด็กชาย สิบ ราย เด็กหญิง ห้าสิบห้า ราย และเดือนมีนาคมเด็กหาย เจ็ดสิบหก ราย เป็นเด็กชาย ยี่สิบสาม ราย และเด็กหญิง ห้าสิบสาม รายสาเหตุที่เด็กหญิงหายมากกว่าเด็กชาย คือสัดส่วนประชากรในปัจจุบันที่มีหญิงมากกว่าประชากรชาย ในกรณีวัยรุ่นสมัครใจหนีออกจากบ้านส่วนใหญ่ จะเป็นฝ่ายหญิงที่หนีมาอยู่บ้านฝ่ายชาย และในกรณีเด็กชายหนีออกจากบ้าน ผู้ปกครองอาจจะยังไม่แจ้งความทันที เพราะคิดว่าเด็กชายอาจเอาตัวรอดได้ และมีแนวโน้มกลับมาเอง แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือปัญหาเชิงอาชญากรรม ที่พบว่าเด็กบางรายถูกลักพาตัว ถูกกระทำทางเพศ และฆาตกรรมมีแนวโน้มถูกล่อลวง ถูกแสวงหาผลประโยชน์ และตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมง่ายขึ้น เชื่อมั่นว่าแอปพลิเคชันนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตามหาเด็กได้รวดเร็วมากขึ้น
เวลาเราตามหาเด็กหายคนหนึ่งเราอาจจะต้องใช้หลาย ๆ เครื่องมือร่วมกันนะครับอย่างปัจจุบันเวลาเราเจอเด็กหายคนหนึ่งเนี่ยก็ประกาศผ่าน Facebook ผ่าน Instagram ผ่านสื่อสาธารณะขนาดใหญ่ ผ่านจอดิจิตอลบิลบอร์ดบางทีหลายเบาะแสมันมาเชื่อมโยงกันนะครับก็หวังว่าไอแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเบาะแสอีกเบาะแสหนึ่งเป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่จะเชื่อมโยงข้อมูลเข้ามาถึงเราครับ ตามหาเด็ก
เทคโนโลยีในมือทุกคนในวันนี้ทั้งสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
เนี่ย เราอยู่บน บนความเป็นความตาย
นับเป็นเครื่องมือที่สร้างความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน
นะครับต้องเรียนว่าในระยะเวลา ช่วงสองสาม
เมื่อนำด้านดีของเทคโนโลยีมาปรับใช้กับการแก้ปัญหาด้านสังคม
เด็กคนนี้เราเห็นว่าหน้าคล้ายที่ที่มีรูปที่แจ้งหายอยู่แล้ว
บวกกับความร่วมมือ ไม่เพิกเฉยต่อสิ่งที่พบเห็น ก็เชื่อว่าการตามหาคนหายไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป